สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Star Wars ก็คือการดวลกันด้วยกระบี่แสงหรือไลท์เซเบอร์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นฉากอลังการงานสร้างที่แฟนๆ Star Wars เนี่ยรอคอยในหนังแต่ละภาคกันเลยทีเดียว แต่เมื่อพิจารณาจากท่วงท่าการต่อสู้ด้วยกระบี่แสงแล้วเนี่ย ผู้สันทัดกรณีนะครับ อย่างคนที่เขาทำอาชีพสตันแมนแล้วก็พวกนักกีฬาฟันดาบต่างๆเนี่ย หลายท่านนะครับให้ทัศนะเห็นพ้องต้องกันว่าสำหรับการต่อสู้ด้วยกระบี่แสงท่าแทงนะครับดูจะมีประสิทธิภาพมากกว่าท่าฟัน เนื่องจากเมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยท่าแทงเนี่ยใช้พื้นที่น้อยกว่า แล้วก็ออกท่าได้เร็วกว่า แถมด้วยความที่ไลท์เซเบอร์มีลักษณะเป็นดาบพลังงานนะครับ ซึ่งมีประสิทธิภาพในการเจาะทะลุวัตถุสูง โดยที่ไม่ต้องใช้แรงในการกดมากด้วย ดังนั้นท่าแทงนะครับจึงน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าการควงดาบฟันกันที่เราเห็นในภาพยนตร์ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับต้องยอมรับว่าคิวบูหรือการดวลไลท์เซเบอร์กันในโลกของ Star Wars เนี่ยเป็นอะไรที่ดูมีความลื่นไหล สวยงาม แล้วก็ทรงพลังมาก แถมด้วยท่าควงดาบของตัวละครอย่างโอบิวันหรืออนาคินเนี่ยก็ว่าตามตรงก็ดูเท่อยู่ไม่น้อยนะครับ ดังนั้นเรื่องท่าฟันหรือท่าแทงเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่หยวนกันได้อยู่นะ